เตรียมเฮ ทองคำกำลังไหลสู่ผิวโลก นักวิทยาศาสตร์ยืนยัน ไทยจะได้เฮหากเป็นไปตามคำทำนายค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การศึกษาวิจัยใหม่เผย ทองคำและโลหะหายาก ปริมาณมหาศาล ที่อยู่ในแก่นโลก มีบางส่วนรั่วไหลขึ้นมาสู่พื้นผิวโลก ทองคำได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในโลหะที่มีค่ามากที่สุดในโลก และเชื่อว่าไม่ว่าใครๆ ต่างต้องการมีทองไว้ในครอบครอง รวมถึงทุกครั้งที่มีข่าวของการขุดพบทอง จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่หลายคนจับตา และตื่นเต้นเป็นพิเศษ ล่าสุดมีงานวิจัยฉบับใหม่ พบแหล่งทองคำที่หลายคนอาจคาดไม่ถึง นักวิทยาศาสตร์พบว่า ไอโซโทปที่พบในเปลือกโลก ส่วนที่เป็นหินภูเขาไฟ ซึ่งไหลซึมออกมาจากใต้เปลือกโลก มีส่วนประกอบของโลหะมีค่า รวมถึงทองคำ โดยรั่วไหลออกมาจากแก่นโลก และเดินทางขึ้นสู่พื้นผิวโลก นิวเมสลิง นักธรณีเคมีจากมหาวิทยาลัยในเยอรมนีกล่าวว่า เมื่อผลการศึกษาชุดแรกออกมา เราก็รู้ว่าเราพบทองคำจริงๆ ข้อมูลของเราได้ยืนยันว่า วัสดุจากแก่นโลก ซึ่งรวมถึงทองคำและโลหะมีค่าอื่นๆ กำลังรั่วไหลขึ้นมายังชั้นเนื้อโลก ทั้งนี้แม้ว่าเราจะสามารถเข้าถึงทองคำในเปลือกโลกได้ แต่ปริมาณทองคำในเปลือกโลกนั้น เป็นเพียงเศษเสี้ยวธุลีเท่านั้น เมื่อพบกับปริมาณทั้งหมดที่โลกของเรามี การวิจัยพบว่า โลกกักเก็บทองคำส่วนใหญ่ไว้ในชั้นที่อยู่ลึกลงไป โดยพบว่ามากกว่า 99% อยู่ในแก่นโลกที่เป็นโลหะ และทองที่แก่นโลกมีมากถึงขนาดที่สามารถปกคลุมพื้นดินทั้งหมดของโลก ด้วยทองคำหนา 50 เซนติเมตรได้ ตามทฤษฎีแล้ว ในตอนที่ดาวเคราะห์ก่อตัว ธาตุที่หนักกว่าจะจมลงไปในชั้นด้านใน และถูกกักเก็บในแกนที่แยกตัวออกมา ซึ่งเป็นกระบวนการที่เรียกว่าระยะก่อเหล็ก จากนั้นการตกลงมาของอุกกาบาตได้นำทองคำและโลหะหนักจำนวนมาก ขึ้นไปยังเปลือกโลก แม้ว่าเราจะมีหลักฐานที่ชัดเจนว่าไอโซโทปฮีเลียมดั้งเดิม และไอโซโทปเหล็กหนักกำลังรั่วไหลจากแก่นโลก แต่ยังไม่ชัดเจนว่า โลหะหนักที่เราพบบนพื้นผิวมาจากแก่นโลกมากน้อยเพียงใด และมาจากอวกาศมากน้อยเพียงใด อย่างไรก็ตาม มีวิธีการตรวจสอบอยู่วิธีหนึ่ง นั่นก็คือไอโซโทปของโลหะหนักมีค่าที่เรียกว่ารูทีเนียม ไอโซโทปเป็นรูปแบบหนึ่งของธาตุชนิดเดียวกัน ที่มีจำนวนนิวตรอนต่างกัน โดยไอโซโทปของรูทีเนียมในแก่นโลก จะมีความแตกต่างจากรูทีเนียมบนพื้นผิวโลกเล็กน้อย ความแตกต่างนั้นน้อยเกินไปที่จะตรวจจับได้ก็จริง แต่เมสลิงและทีมวิจัยได้พัฒนาวิธีการวิเคราะห์แบบใหม่ ที่ช่วยให้พวกเขาสามารถแยกแยะความแตกต่างเหล่านี้ได้ การค้นพบนี้ชี้ให้เห็นว่าธาตุที่เคลื่อนย้ายไปยังแกนโลกเมื่อโลกยังอายุน้อยและหลอมละลายกำลังรั่วไหลออกมาจากแกนโลก ซึ่งนอกจากรูทีเนียมยังมีธาตุอื่นๆเช่น แพลเลเดียม โรเดียม แพลตินัม และทองคำด้วย อย่างไรก็ตาม การจะพบโลหะหายากเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในอัตราที่สูงแต่อย่างใด และเราก็ไม่สามารถขุดลงไปลึกถึง 2,900 กิโลเมตร เพื่อค้นหามันได้ แต่การค้นพบนี้บอกอะไรใหม่ๆบางอย่างเกี่ยวกับโลกของเรา และอาจรวมถึงดาวเคราะห์หินดวงอื่นๆด้วย แมทเทียส วิลโบ นักธรณีเคมีจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน หนึ่งในทีมวิจัยบอกว่า การค้นพบของเราไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นว่าแก่นโลกไม่ได้แยกตัวออกมาอย่างที่เคยสันนิษฐานไว้เท่านั้น แต่ตอนนี้เราสามารถพิสูจน์ได้ว่า วัสดุเนื้อโลกที่ร้อนจัดในปริมาณมหาศาล หินหลายร้อยล้านล้านเมตริกตัน มีต้นกำเนิดจากขอบเขตแก่นโลก ชั้นเนื้อโลก และลอยขึ้นมาที่ผิวโลกจนก่อตัวเป็นเกาะในมหาสมุทรเช่นฮาวายค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดคาดฝัน ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง ฟังเรื่องราวนี้แล้ว หวนนึกถึงพุทธพยากรณ์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเรื่อง น้ำมัน โดยมีญาติโยมเคยถามท่านว่า ผู้ถามน้ำมันในประเทศไทยมีเยอะจริงๆหรือคะ หลวงพ่อท่านก็ได้เมตตาตอบว่า มันไม่เฉพาะน้ำมันอย่างเดียวนะ ทรัพยากรที่มีค่ามากที่สามารถทำให้ประเทศไทยเป็นมหาเศรษฐีของโลก มันมีอยู่เยอะ โดยเฉพาะแร่ยูเนียมของเรามีหลายจุด และจะมีแร่สำคัญที่มีรังสีร้ายแรง ใช้ได้ทั้งทางทำลายและทางสันติภาพมากมาย ที่เรียกกันว่าแร่ใส แต่แร่นี้ถ้าจะค้นได้ก็ต้องหลังจากค้นหาน้ำมันได้ก่อน เพราะว่าทางนี้ยังไม่มีใครสนใจ การใช้แร่นี้และวิธีที่จะนำมาใช้เป็นประโยชน์ ก็ใช้กรรมวิธีคล้ายคลึงกันกับแร่ยูเรเนียน แต่ว่าวิธีต่างกันเล็กน้อย แร่นี้มีมูลค่าจะเป็นทรัพยากรของประเทศ ส่วนทรัพยากรที่เป็นทองคำ ทรัพยากรส่วนนี้มีการกระจายอยู่ทั่วประเทศ ส่วนที่คนโบราณรวบรวมเป็นแท่งไว้แล้วก็มี และจะหาจุดให้ใหม่ตามแผนที่ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเวลา สรุปแล้วทรัพยากรส่วนที่เป็นแร่ใสก็ดี ทั้งสามนี้น้ำมันเป็นตัวชูโรง และเป็นทรัพยากรที่หาได้ก่อน ทั้งนี้เพราะว่าคนต้องการน้ำมันก่อน ทรัพยากรที่จะปรากฏขึ้นทีหลังคือทองคำ ทองคำนี้มีจุดตั้งแต่เหนือถึงใต้ แต่ก็เป็นส่วนที่มีความลึกมาก คนที่สนใจมีน้อย เพราะนึกว่าทองคำไม่มี แต่เมื่อได้น้ำมันแล้วก็ไม่เป็นไร ทรัพยากรส่วนที่เป็นทองคำต้องใช้แรงงานสูง เพราะว่าบางจุดเดินเข้าไปอยู่ใต้ภูเขา ถ้าจะบุกเบิกตามวิธีการที่เราใช้กันในสมัยปัจจุบันคือ ใช้น้ำฉีดหรือขุดด้วยเรือ ก็รู้สึกว่าจะได้ผลไม่มากนัก ทองคำบางส่วนก็ปนอยู่กับแหล่งวูแฟม แต่อยู่ลึกกว่า ถ้าอาศัยการค้นคว้าด้วยดาวเทียม ก็รู้สึกว่าจะมีจุดที่จะแสดงให้เห็นได้ง่าย เวลานี้ฝรั่งมีความรู้ในการค้นคว้าด้านนี้ใกล้ความจริงมาก สำหรับแร่ใส เท่าที่เห็นเวลานี้ก็มีความลึกสักหน่อย ต่อไปเมื่อถึงเวลาอันสมควร แร่นี้จะมีความอ้วนขึ้น หนาตัวขึ้น อีกอย่างหนึ่งจะพูดว่าเป็นเพราะการดูดน้ำมันมากๆ หรือจะพูดว่าแผ่นดินยุบลงไป หรือจะพูดว่าแร่ลอยขึ้นมาก็ไม่ถูก ส่วนที่ถูกควรจะพูดว่าแร่เลื่อนขึ้นมา เนื่องจากการเคลื่อนไหวของแผ่นดิน ระยะ 10 ปีถึง 20 ปี ข้างหน้าผิวของแร่จะอยู่บนพื้นดิน จะได้มาในเวลาควบคู่กับทองคำ ตอนนั้นเมื่อทองคำปรากฏ แร่ใสปรากฏ คนเลวน้อยลงแล้ว คนเลวภายในก็น้อยลง คนไทยที่เขาว่าเป็นไทย แต่พูดไทยไม่ชัด มีเกลื่อนกลาดอยู่ในประเทศไทย ก็หมดกำลังที่ปรารถนาจะยึดประเทศไทยเป็นของเขา ก็จะมีใจเป็นไทยขึ้น คือหวังว่าการเข้าเป็นหุ้นส่วนจะดีกว่าคิดประทุษร้าย ในตอนนั้นประเทศไทยจะเป็นอิสระเต็มที่ แต่ที่ทรัพยากรทั้งหลายกำลังจะปรากฏขึ้น ก็เพราะอาศัยบุญญาธิการของพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันมีมากพอสมควร เพียงพอที่จะเป็นผู้วางรากฐาน ให้ปรากฏแหล่งน้ำมันขึ้นในประเทศเป็นอันดับแรก สำหรับในการต่อไป ก็อาศัยพื้นฐานความดีของพระองค์ และข้าราชการบางส่วนที่มีความดี ก็จะเป็นเหตุให้ได้น้ำมันขึ้นมาใช้สอย และได้แร่ธาตุบางอย่างที่มีคุณค่าสูงมาบ้างตามสมควร พระราชาองค์นี้จะเป็นที่พึ่งของคนไทยต่อไป ความราบเรียบสงบเงียบจากอันธพาลจากคนที่ขายชาติจะค่อยๆดีขึ้นทีละน้อยจิตใจของคนเป็นไทยขึ้นมาทีละหน่อยทีละหน่อย ในเมื่อพระมหากษัตริย์ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรม และข้าราชบริพารรู้จักความเป็นไทยไทยเก่าๆจะเข้าสิงใจไทยปัจจุบัน ให้ทำการให้ประเทศไทยเพื่อไทยการคิดล้มล้างชาติไม่มีผลสำหรับคนทั้งหลายที่คิด พวกเขาจะต้องสลายตัวตามกาลสมัย พระพุทธศาสนาก็จะรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จะมีพระอริยเจ้ามาคล้ายกับสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงมีชีวิตอยู่ อ้างอิงคัดลอกจากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรม ฉบับพิเศษเล่ม2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ท่านผู้ฟังคะขอบุญญาบารมีทั้งปวงให้ทองคำมาผุดขึ้นที่ประเทศไทยขอให้เป็นไปตามพุทธพยากรณ์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำขอให้ประชาชนคนไทยอยู่ดีมีสุขด้วยเทอญสาธุ